ถูกตราหน้าเป็นเมียน้อยไฮโซดัง ล่าสุดอิงอิง อิงณภัสร์อดีตสาวข้างกายสามี เมียหลวงยืนหนึ่งฟาดเดือด เศรษฐีอย่าเป็นปลิง อิงอิงฟาดถึงคนที่บวชอยู่หลังใช้ชื่อเปิดบริษัทแทน แต่กลับโดนเรียกเก็บภาษีเองทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องซักต่อบอกเศรษฐีทำไมทำตัวเหมือนปลิง กลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาทันทีเมื่ออิงอิง อิงณภัสร์อดีตคู่กรณีของธัญญาธัญเรศกับเป๊กสัญชัยได้ลงคลิปตอบกลับชาวเน็ตรายหนึ่งเล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งมีการพูดถึงคนคนหนึ่งแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ก็พอเดาๆได้ว่าเป็นใคร โดยอิงอิงบอกว่า ไม่รู้นะคะว่าบวชหรือยัง สึกหรือยังไม่ได้ใส่ใจชีวิต แต่ว่าอิงรู้สึกดีมากนะ เพราะระยะเวลาที่ผ่านมา มีคนพยายามติดต่อมาตลอด ซึ่งว่ากลับไปแล้วมันก็ไม่จบ ปล่อยให้มันคุยกับอากาศมา3 ปี มันก็ยังคุยได้ จนกระทั่งมันมีเรื่องเกี่ยวกับบริษัท ซึ่งตอนนั้นอิงอายุไม่ถึง 20 ปี แต่อิงต้องไปทำงานเป็นพนักงาน ไม่เคยเป็นเด็กฝึกงานเลยสักครั้งในชีวิต โดยเมื่อครั้งเกิดเหตุธัญญาเผยว่าอิงอิงเป็นเด็กฝึกงานบริษัทสามี เราได้รับเงินเดือนซึ่งเขาให้พนักงานเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง เราอายุไม่ถึง จึงใช้ชื่อคุณแม่จดนะวันนี้ อิงจะปิดบริษัทก็ไม่รู้ว่ายอดเงินมันเข้ามาเท่าไหร่ไม่รู้ รู้แค่ว่าเยอะมาก แต่ยืดเยื้อมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้จู่ๆจะให้อิงมาจ่ายค่าภาษีงานล่าสุด คุณก็ยังไม่ได้จ่ายค่าตัวให้ไปถ่ายรายการให้ฟรี8 ตอน เอาน้องที่เป็นนักแสดงไปด้วย เงินจะเอาไปซื้อคอนโดให้เด็กคือไม่ซีเรียสเลย ไม่ได้แค้นเคืองใจอะไรเลย แต่แค้นตรงที่ว่าทำไมกูต้องมานั่งเป็นจำเลยสังคมหาว่าเป็นภรรยาน้อยทั้งๆที่เราหาเงินใช้เองมาโดยตลอด แล้วก็หวังว่านักข่าวจะกล้าเอาไปทำข่าวนะคะ ไม่ใช่หิวแสงหรืออะไรนะ แต่ทุกครั้งที่อิงออกมาพูดอะไม่เห็นเอาไปทำเลย ทำแต่ฝั่งนู้นอยู่นั่นน่ะ ก็ไม่ได้อยากแบ่งพรรคแบ่งพวก แต่บางทีก็รำคาญที่บางคนเข้ามาตราหน้าด่าอิงอยู่นั่น อิงไปทำอะไรเงินก็หาใช้เอง ช่วยปิดบริษัทด้วยนะ ช่วยเคลียร์ภาษีทำอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อย ไม่รู้ว่าบริษัทชื่อนั้นเอาไปทำอะไร รู้แต่ว่ายอดเงินมันเข้ามาเยอะมาก พอจะปิดบริษัทภาษีเยอะมากอยู่ดีๆมันโยนให้เราจ่าย ค่างานก็ไม่จ่าย ค่าบริษัทยังไงจะให้เราปิดอีกเหรอ น่าเกลียดไปเปล่าเธอ เศรษฐีไม่ใช่หรอ อย่าเป็นปลิงดิ และถ้าสิ่งที่อิงพูดมามันผิดจริงๆ ไปฟ้องศาลได้เลยค่ะ เพราะอิงรู้สึกว่าตั้งแต่เคสแรกที่บอกว่าอิงคุกคามเด็กเนี่ย จริงๆแล้วมันควรจะขึ้นศาลนะ มีทนายก็แล้วทำไมทนายเอาไปออกรายการอะสุดท้ายคืออะไร สังคมเป็นศาลเตี้ยแบบนี้หรอ เลิกเฟกได้แล้วจริงๆ